สวัสดีครับวันนี้น้องมังกรก็จะมากินนี่เลยนะคะ เป็น
ว้าว
แซลมอนสตรอเบอรี่เกาหลี แล้วก็กินกับส้มตำกุ้งสดนะครับ เราจะเอาเส้นส้มตำมาใส่แซลมอนนะครับเรามาลองกินกันเลย
อร่อย
อร่อยมากทุกคน
เด็ด หิวตามละอยากกิน เอานี่อะไรฮะเดี๋ยวอันนี้ขอด้วยอันนี้ขอด้วยอันนี้ขอด้วย
น้องขอ
นี่เลยปลาทับทิมทอด กินกับขนมจีน
เราขอลองจิ้มแบบนี้นะทุกคน
นะครับ เดี๋ยวนะลอง
นี่เลย
เครื่องเคียงก่อนเราใส่เครื่องเคียงนิดนึง เราต้องใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบเลยที่เขามีให้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่กำลังตกแต่งเนาะ นี่แซ่บมะนาว เดี๋ยวเราจะราดด้วยนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้นๆราดลงไป ราดลงไป โอ้ คำใหญ่นะเนี่ย ได้ไหมเนี่ย
นี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคำของเรานะ
มา มา
อร่อยมาก
เมี่ยงปลาทับทิมเด็ด
นี่นะทุกคน
กินเลย
ผัก
อร่อยมาก อร่อยเลย เดี๋ยว ขอเล่นสักคำนะ เดี๋ยวลองเนี่ยเดี๋ยวลองตัวนี้ คือจะกินอะไรนะอันนี้คือส้มตำ
กุ้งสดครับ
กุ้งสด นะครับส้มตำกุ้งสดนะกุ้งตัวโตๆ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ น้ำนี่ถือว่าแบบ
เด็ดมาก
ถือว่าเด็ดเลยนะ มา เอาหางออกนิดนึง เอาหางออกก่อนมา
มาพร้อมนะทุกคน หนึ่งสองสามไป
เอาละไป นัว นัวมาก ดีมากเลยมัง เด็ดเลยครับ
กุ้งคือกรอบมาก
เดี๋ยวลองนี่นะนี่คือสูตรทอด เดี๋ยวเราปลาทับทิมทอด กับนี่แหละ นี่เลยส้มตำ นี่ ส้มตำปลาทับทิมทอดนะครับ เมนูเด็ด ไป เข้ากันมาก
อร่อยอะทุกคน
เข้ากันมากอ๋อ
นี่นะ
แม่ต้องลอง เดี๋ยวแนะนำยอดร้านนี้ เนาะ
เป็นคาเฟ่แม่มดนะทุกคนอยู่ที่ลมสักนะ มาตามกันได้เลย
อ๋อร้านอะไรนะคาเฟ่แม่มด
แม่มด
อร่อยครับอร่อยใช้ได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แซ่บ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 